สวัสดีค่ะ เราจิอากิ วันนี้เราจะมาเล่นเกม イツカノヨル หรือภาษาอังกฤษ Someday และแปลเป็นไทยอีกทีหนึ่งก็คือ ในสักวันหนึ่ง ในเกมนี้เราจะได้รับบทบาทให้เป็นเพชฌฆาตที่ต้องตัดสินโทษ น้องมังกรสาวที่อยู่ตรงหน้าตรงข้ามเรานี่ ในคำอธิบายเกมเขาบอกว่าเราจะมีเวลาอยู่กับน้องห้าวัน แต่ว่าเกมนี้ยังเป็นตัว demo อยู่ เพราะงั้นเราไม่รู้ว่าเราจะมีเวลากี่วัน ในการเล่นรอบหนึ่งเนี่ยใช้เวลาห้านาที และมีอยู่ทั้งหมดสิบสามฉากจบ แต่ว่า ก็อย่างว่าแหละที่ว่าไปยัง demo อยู่ เพราะงั้นก็ไม่รู้อะแต่เราว่าเกมนี้น่าสนใจ เราก็เลยอยากมาลองเล่นดูก่อน มาเริ่มกัน วันที่หนึ่ง นับตั้งแต่วันนี้ไปเป็นเวลาห้าวัน แกต้องคอยจับตาดูเจ้านี่เอาไว้ ดูที่เขาของมันสิ ยายเด็กนี่น่ะ เป็นลูกหลานของปีศาจ มังกร ว่ากันว่ายายเด็กนี่น่ะ สามารถเปลี่ยนทั้งหมู่บ้านให้กลายเป็นทะเลเพลิงไปได้เลย ในอีกห้าวันยายเด็กนี่ถูกตัดสินว่าจะต้องถูกเผาทั้งเป็น แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันพยายามทำอะไรไม่ดีกับแกก่อนแล้วก็ กดปุ่มในห้องนั่นได้เลย เข้าใจนะ ตัวแค่นี้อะนะ ดูเหมือนว่าเธอจะมีเขาจริงๆด้วยนะ นี่เป็นครั้งแรกเลยที่ได้เจอมังกร แต่ว่าเธอยังเด็กอยู่เลยอะไม่อยากเชื่อเลยว่าเธอจะทำอะไรโหดร้ายแบบนั้นได้ ขอถามได้ไหมคะ คุณเป็นใครเหรอ ฉันเป็นยามของที่นี่น่ะ ฉันจะคอยจับตาดูเธอนับตั้งแต่วันนี้ไป อ่า เธอชื่อว่ามิระใช่ไหม งั้นขอเข้าประเด็นเลยนะ จริงหรือเปล่าที่เธอเผาหมู่บ้านน่ะ จุดจุดจุดยิ่งเงียบแบบนั้นก็มีแต่จะทำให้เธอต้องถูกประหารอยู่ดีนะ ฉันเป็นลูกหลานของปีศาจ การที่ฉันจะเผาหมู่บ้านและจบลงแบบนี้ มันก็เป็นสิ่งที่คาดการเอาไว้ได้อยู่แล้ว ลูกหลานของปีศาจเหรอ และนั่นมันหมายความว่ายังไงกันน่ะ ฉันเองก็ได้ยินมาจากยามคนอื่นพูดแบบเดียวกันเนี่ย เขานี่น่ะ มีพลังอำนาจมหาศาล เป็นพลังที่จะนำพาโชคร้าย เพราะแบบนั้น ฉันถึงต้องตาย ได้ยินมาว่าการกดปุ่มนั่นจะฆ่าฉัน ทำไมไม่ลงมือเลยล่ะ เพราะยังไงซะ ฉันก็ต้องตาย เธอทำตัวมืดมนนะ แล้วก็ดูบ้าบิ่นด้วย อย่างนั้นเหรอ นั่นคือสิ่งที่เธอต้องการจริงๆเหรอ เธอต้องการแบบนั้นจริงๆเหรอสาวน้อย การมายุ่งเกี่ยวกับฉัน ก็รังแต่จะทำให้คุณต้องทุกข์ทรมาน คุณน่าจะไปให้ห่างจากฉันซะ แต่เธอดูไม่เป็นแบบนั้นเลยนะ งั้นที่ว่าเป็นลูกหลานอะไรนั่นก็คือแบบนั้นสินะ แต่เธอดูไม่เป็นแบบนั้นนะสาวน้อย แต่ว่ารูปลักษณ์น่ะมันหลอกตากันได้นะ คุณเองก็จะต้องประสบกับโชคร้ายด้วยเหมือนกัน วันที่สอง เธอชอบที่นี่ไหมล่ะ ก็ไม่ได้แย่อย่างที่คิด ถึงมันจะคับแคบ แต่ว่าฉันก็ทำอะไรก็ได้ตามใจชอบ แถมมีอาหารให้กินด้วย อยากได้ขนมปังมากกว่านี้ไหม อยากกินอะไรหรูๆหรือเปล่า คนที่ถูกขังรอวันประหารน่ะ จะได้กินอาหารหรูเลยนะ ไม่เหมือนกับนักโทษอื่นๆ งั้นเหรอ ไม่เคยมีอาหารที่อยากกินมาก่อนซะด้วยสิ แต่ว่าแค่นี้ก็ขอบคุณมากแล้ว ฉันได้ก่อความผิดมหันต์ลงไป เพราะงั้น ฉันก็นึกว่าตัวเองจะได้รับการปฏิบัติที่เลวร้ายยิ่งกว่านี้ซะอีก อ๋อ ก็เธอน่ะเป็นคนมอบตัวเองนี่นา และพวกเราไม่ได้ต้องการให้เธอสารภาพอะไรไปมากกว่านั้น อ๋อ คลิกขวาสามารถย่อได้ เซฟไม่ได้ ไม่มีให้เซฟ เธอบอกว่าเธอน่ะอยากชดใช้ต่อความผิดของตัวเอง เพราะงั้น ถ้าพวกเราจะขอบคุณเธอ มันก็มีเหตุผลแหละนะ เข้าใจละ เพราะงั้นใช้เวลาที่เหลือของเธอให้เต็มที่ซะเถอะ ช่วงเวลาที่เหลืออยู่ของฉัน เข้าใจแล้ว จะว่าไปนะ เมื่อวานนี้เธอพูดถึงที่ว่าเขาของเธอน่ะมีพลังเหนือธรรมชาติใช่ไหม อ๋อ หมายถึงเขานี่น่ะเหรอ ก็แค่สงสัยอะนะ มันมีพลังแบบไหนกันเหรอ มันดูสวยดีนะ นั่นน่ะพังได้หรือเปล่า มันพังได้หรือเปล่าน่ะ อ๋อ อืม ได้ ถ้าพยายามจะพังแล้วก็นะ แต่ แต่ว่า ได้โปรด อย่ารุนแรงกับฉันเลยนะ อย่างน้อยๆ ให้ฉันได้เก็บเขาเนี่ยเอาไว้เถอะ ให้ฉันตาย ในฐานะมังกร อย่าพัง อย่าพัง ไม่ต้องห่วงนะ ฉันไม่พังหรอก อ่ะ ข้ายังชั่วหน่อย ขอโทษที่สงสัยคุณนะ ขอบคุณมากๆเลย เป็นไงมั่งล่ะ ท่าทางคุยกันสนิทดีจังนะ จากเท่าที่ฉันได้ยินมา มังกรนั่นเนี่ยถือเป็นข่าวร้ายเลยใช่ไหมล่ะ ฉันว่ามันก็ไม่ใช่ความคิดที่เลวร้ายอะไรนะ ถ้าเกิดว่าเราจะลงมือต่อไป และทำให้เธอได้หลุดพ้นจากความทรมาน ถ้าสนิทกับนักโทษมากเกินไป ระวังนะ นายก็ต้องเข้าห้องขังด้วยเหมือนกัน ยังไงก็อย่าทำอะไรที่มันมากเกินไปล่ะ โอเค กลับมาแล้ว หลับสบายหรือเปล่า อันนี้จริงก็หลับสบายอยู่ ดีใจที่ได้ยินแบบนั้นนะ การใช้ชีวิตในฐานะมังกรเนี่ยคงลำบากน่าดูเลยใช่ไหมะ ก็ราวๆนั้น หลายครั้งเลยล่ะ ที่ต้องหลบเลี่ยงจากพวกที่พยายามจะเอาเขาของฉันไปขาย <laughs> ต้องขอโทษด้วยนะที่ถามอะไรไม่ระวังแบบนั้น เขานั่นน่ะคงสร้างปัญหาให้เธอมากมายเลยใช่ไหมเนี่ย จะว่าไป เธอไม่เบื่อมั่งเหรอ เธอชอบดาวไหม เธอชอบดาวหรือเปล่า มองผ่านลูกกรงนั่นน่ะ เธอมองเห็นดาวได้นะ ชอบนะ การดูดาวน่ะ ถือว่าเป็นธรรมเนียมปกติของมังกรเลยล่ะ ได้ยินมาแบบนั้น ก็ดีแล้วล่ะนะ เพราะฉันน่ะเป็นพวกชอบอยู่เหงาๆ หมาป่าเดียวดาย เพราะงั้นฉันก็เลยชอบดูดาวจากบ้านของฉันน่ะ แล้วก็ในตอนที่ดาวมันส่องประกายพร้อมกันน่ะ มันงดงามมากเลยล่ะ มันเหมือนดาวพวกนั้นพยายามบอกว่า เธอไม่ได้อยู่ตัวคนเดียว ไม่เคยคิดแบบนั้นมาก่อนเลย ไม่ได้ตัวคนเดียวเหรอ จากลักษณะของท้องฟ้าในคืนนี้ อีกไม่กี่วัน คงมีฝนดาวตก ฝนดาวตกเหรอ เฮ้ย น่าตื่นเต้นนะ อืม ก่อนจะไป ฉันก็อยากจะเห็นเหมือนกัน นี่เป็นครั้งแรกเลยนะ ที่ได้ยินความปรารถนาของเธอน่ะ ในเวอร์ชัน demo นี้ คุณสามารถเล่นสูงสุดได้เท่านี้ ตัวเต็มจะมีตอนจบอยู่ทั้งหมด สิบสาม แบบ ขอบคุณที่เล่น เอาล่ะ แต่เรายังไม่ได้ลองนั่นเลย ประเด็นหลักของเกมนี้ กด ขอโทษนะ คุณเอง ก็หวาดกลัวฉันเหมือนกันเหรอ เป็นเพราะว่าฉันเป็นลูกหลานของปีศาจเหรอ หรือว่าคุณมีความเครียดแค้นอะไรกับมังกร หรือเพราะ คุณก็แค่อยากจะเห็นว่ามันเกิดอะไรขึ้น ถ้าเกิดว่ากดปุ่มนั่นไป อุ๊ย ขอโทษ ขณะที่คำพูดพวกนั้นเล็ดลอดออกมาจากริมฝีปากของเธอ เธอก็สลบไป และไม่นานนัก ก็กลายเป็นสีหน้าที่ไร้ความรู้สึก ใบหน้าของเธอในตอนนั้น จะฝังลึกอยู่ในจิตใจของฉัน ตลอดไป Ending ที่หก รีบเร่ง ขอโทษนะหนูเอ้ย อ่า ลองอันนี้ดิ อย่างนั้นเหรอ ก็อย่างที่ว่านั่นแหละ และโชคร้ายก็จะผูกพันกับตัวคุณไปด้วย อยากกินขนมปังไหม อยากกินขนมปังมากกว่านี้ไหม หืม ขอบคุณ แต่ว่าทำไมคุณถึงได้ ก็เธอไม่ค่อยกินเลยนี่ จริงไหม คนอายุรุ่นเธอน่ะ อยู่ในวัยกำลังโตนะ ต้องกินเยอะๆ ทั้งทั้งที่กำลังจะโดนประหารนะคะ พูดดูสถานการณ์บ้างไหม คุณอาจจะพูดถูกนะ แต่ว่าเดี๋ยวฉันก็ต้องตายแล้ว เอานะรีบกินเข้าก่อนยามจะมา อยากได้น้ำหน่อยไหม ทั้งที่คุณไม่รู้จักฉันแท้ๆ แต่ยังแสดงความอ่อนโยนแบบนี้ ขอบคุณนะ จะว่าไปนะ ก่อนหน้านี้พูดถึงเขา สวยดีนะ เขานั่นน่ะ สวยดีนะ ฮะ ขขอบคุณละมั้ง แปลกใจนะ ที่ได้ยินคุณพูดแบบนั้น เพราะว่าถ้าเป็นคนอื่นก็คงจะเกลียดมันแล้วล่ะ ฉันอาจจะพูดตรงกับเธอไปหน่อย แต่ว่าถึงอย่างนั้น ดูเหมือนเธอจะเปิดใจมากกว่าที่คาดเอาไว้ซะอีกแฮะ อาจเป็นเพราะว่านิสัยอ่อนแอของเธอทำให้เธอต้องถูกหลอกซ้ำแล้วซ้ำเล่าก็ได้ละมั้ง แต่ว่าก็ต้องระวังเอาไว้หน่อย การกระทำของเธออาจจะเป็นแค่การแสดงละครก็ได้ ไม่เบื่อมั้งเหรอ เธอไม่เบื่อมั้งเหรอ ก็คิดว่าเบื่อ มันไม่มีอะไรให้ทำ นอกจากต้องมองพื้น แล้วสนุกเหรอ อืม อย่างน้อยมันก็ฆ่าเวลาได้ งั้นเหรอ งั้นลืมที่ถามไปเถอะ เธอไม่ได้ระวังตัวเหมือนกับก่อนหน้านี้แล้วแฮะ อย่างที่คิดเอาไว้ แล้วก็จบ demo งั้นนั่นคือความหมายของการเป็นลูกหลานเหรอ ใช่ มันก็หมายความแบบนั้นแหละ ใช่ ก็ตามนั้นแหละ เพราะแบบนั้น คุณควรจะอยู่ให้ห่างจากฉัน ไม่งั้นต้องทุกข์ทรมานไปกับโชคร้ายด้วย มันมีพลังอะไรกันแน่เหรอเขานั่นน่ะ ก็ ตัวฉันก็ยังไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าเรื่องที่มันมีพลังเหนือธรรมชาติน่ะเรื่องจริงนะ ถึงอย่างนั้น ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าตัวเองจะสามารถร่ายเวทหรือร่ายคำสาปได้หรือเปล่า เวทแล้วก็คำสาปเหรอ นั่นคงเป็นสาเหตุที่ทำให้หมู่บ้านเกิดไฟไหม้สินะ แค่เผื่อเอาไว้ ตรงจุดนี้ควรจะระวังซะหน่อย จะได้ไม่มีใครได้รับอันตราย หักเขาได้ไหมครับ ทำไม่ได้อะ ยังมีกะ ทำไม่ได้อะ มียามคนอื่นอยู่ตอนนี้ ดูก่อนแล้วกันว่ามันจะเป็นยังไงต่อ ไม่ต้องห่วงนะ ฉันไม่หักหรอก สุดท้ายก็ไม่ให้หักนี่นา กลับมาแล้วหลับสบายไหม อันที่จริง ก็หลับสบายดี ดินแบบนั้นก็ดีแล้วล่ะ ตอนนี้ไม่มียามคนอื่นอยู่ซะด้วย เป็นโอกาสของฉันที่จะหักเขาเธอละ เอาไงดีล่ะ ฮะ หักได้เหรอ อ๋อ ลองดูดิ ไม่นะ หยุดนะ อย่า อย่าเข้ามา โหดร้าย แต่เราลองเองนี่นา แล้วถ้าในวันที่สามนี่ก็ไม่หักเขาน้องอะ ขอโทษนะที่ถามอะไรแบบนั้นไปเขานั่นน่ะ มันคงทำให้เธอต้องทรมานมามากเลยสินะ แล้วก็กลับมาสู่ปกติ อ๋อ จะว่าไปเราลองกดปุ่มตั้งแต่ช่วงวันแรกๆแล้วลองไปกดปุ่มวันท้ายๆดูดีกว่า ฮะ นี่ฉัน ฉันทำอะไรลงไปเหรอ ถ้าเกิดว่าคุณอยากกดปุ่มขนาดนั้น ทำไม ทำไมคุณไม่กดมันตั้งแต่แรกไปเลยล่ะ แต่ว่าทำไมล่ะ ฉันไม่เห็นเข้าใจเลย มันก็ไม่ใช่ว่าฉันเกลียดชังอะไรกับตัวเธอหรือว่ามังกรหรอกนะ พอนึกไปแล้ว ฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมฉันถึงได้กดปุ่มนั่น ทำไมฉันถึงไม่ฟังเธอให้มากกว่านี้นะ สิ่งที่หลงเหลืออยู่ทั้งหมด ก็มีแต่ความเสียใจนี่ Ending ที่เจ็ด ความเสียใจ ใน สิบสาม ending เราได้มาสอง ending ละ ตอนนี้ อืม เกมนี้ ถ้าในแบบ demo มันก็ออกจะดูเรียบไปซะหน่อย เราต้องมารอดูตัวเต็มกันนั่นแหละนะ และรู้สึกว่าตัวเกมเต็มสำหรับเกมนี้เนี่ย มันจะมีเสียงภาษาญี่ปุ่นด้วย ต้องรอไปแล้วนะ เราอยากรู้มากกว่าว่าจะมี bad ending อะไรสำหรับตัวละครเรามั่งไหม มันน่าจะมี bad end สำหรับตัวละครเราด้วยแหละ เพราะว่าตัวละครที่เป็นยามด้วยกันเขาบอกว่า ถ้าสนิทกันมากเกินไประวังน่าจะเข้าคุกเองอะ แต่เนื้อเรื่องน่าจะอบอุ่นหัวใจ ถ้าไม่ได้มีแบบฉากซีนอะไรที่มันเลือดสาดกระฉูดกระชาย แต่ว่าก็คงไม่มีแหละ เป็นเพราะเขาบอกอยู่ว่าเกมนี้ไม่มีเนื้อหาแบบนั้นนะ ถ้าเราไม่ได้อ่านผิดนะนะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณที่เข้ามารับชม ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้คนสร้างเกมกันด้วย บ๊ายบาย